สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามรับชม ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัว มาเลือกงัวไปเลี้ยงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้จะงามๆเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มา โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ งามบ่งามพี่น้องมึงเอาเด้อครับเด้อมีแต่ ตันๆนี่ครับเด้อมื้อนี้มีแต่ตันๆนี่ครับบ่ได้เบิ่งศพจังหวะนี่ คักครับมื้อนี้ราคาพอฟังครับ นี่ครับนี่ เอาหลายคู่หลายตัวพอสมควรครับ เบิ่งกันให้จบนะพี่น้องเนาะ นี่ครับราคาสิเป็นยังไงพาอะไรเบิ่งครับ หรือพี่น้องสิมาเบิ่งตัวจริง มาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มพี่น้องก็สามารถมาได้เนาะครับเนาะบ้านเมืองแรง ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับพี่น้องตันๆจังซี่เลยครับเด้อนี่ผู้เป็นตาจากใดครับ เอาสิพาอะไรเบิ่งราคาพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับพี่ออด
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่ามกลางพายุเข้าเลยมื้อนี้มาแบบด่วนๆเลย
ครับ
ครับ วันนี้ก็โชคพิชัยฟาร์มก็ยังมีงัวมาให้พี่น้องคือเก่านะครับ หลายเบอร์คลิปเมื่อกี้ก็สายใหม่คือกันครับ ครับ ใน โชคมีชัยฟาร์มก็สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0857471440 ครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0932859643 ครับ เฟซบุ๊กก็โชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพยัคฆ์
นี่
นะครับในการ
คันมัก โทรมานี่เนาะ
ครับ ในการรับประกันของเขาก็คือเก่าแหละครับ 1 เดือนเต็มนะครับการส่งฟรีก็ทั่วภาคอีสานครับ
โอ้ สุดยอด
ครับ
อ่ะ ถ้าเริ่มจากตัวใดก่อนครับ
เริ่มจากแม่แดงเข้มสายแดงเข้มเลยครับมื้อนี้
ครับเบิ่งกันคมแรกเบอร์แรกครับ <coughs> เบอร์ที่หนึ่งครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ ลูกกับแม่นี่แดงคักอีหลีครับ หัวโลนหัวหลุน แม่แตงเนาะ
ครับ
ลูกน่าจะบ่โลนลูกสาวเพิ่นนี่อายุหลายปานใดครับนี่
4 เดือนครับ
ลูกพ่อใดครับ
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกสาวช็อกโกแลตอายุ4 เดือน เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวแรกเลยครับ
เป็นงวดลูกแรก
ครับผม
ส่วนแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
145ครับ
อ่ะ145แม่ท่านตรงท่านทับไป
ยังครับแม่เป็นสัตว์ได้สองรอบนี่แหละครับเจ้าของเพิ่นว่าครับ
พี่น้องด้วยครับอยากได้เนื้อหนาตันๆเกรดพรีเมียมครับ ราคาครับ
ราคาเปิดไว้45,000 บาทครับต่อรองได้ครับ
45,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้
ครับผม
ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
นี่พี่น้องเอา
ตระกูลแดงเลยครับมันนี่
ผ้าเบิงลูกสาวเพิ่นก่อนเนาะ
ครับ
ปาดหลังมา เบิ่งคอเบิ่งขาเบิ่งเด็บด้วยครับเด้อนี่ น้ำลางไม่ ขาใหญ่ขาตรงดีเนาะ เพราะว่าตัวนี้แผ่นหลังเป็นร่องอยู่ดิครับนี่ หลังเพิ่นยังเป็นร่องอยู่ คุณน่ะนอกปานงูผู นอกปานภูเขา เครื่องแม่นี่โอ้งามเครื่องดำล่ามครับ คนหางใหญ่
ครับท่ายดีครับหลังเสมอตรงเป๊ะครับ
ลำหาง เล็บสวย แม่เพิ่นเนาะ
ครับ
เปิ้นขาใหญ่ดี สูงร้อยเท่ากับแม่นี่
145ครับ ตีไว้เลยครับ
เห็นเลยเนาะ
ครับโพแล้วครับ
45เห็นเลยนี่ครับหน้าตาเลยครับ ช่วงหน้า
เชื่องดีครับ
คุ้นๆลูกงางน้ำผม นะเบิ่งกลางๆหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกงามอีหลีครับนี่ แดงนี่ เม็ดสีนี่บ่มีหม่องด่างเนาะ
ครับผม
เม็ดสีมาดีอีหลีครับนี่ ขาหลังเพิ่นนี่ซื่ออีเลียดว่ะ ปานงัวผู้ว่ะ หนอกปานภูเขา โค่นหางขึ้นกับแม่ตัวนี้เนาะ
ครับผม
โอ้ ท้ายเปิดตูนู่นดีครับนี่ งัวน้อยตัวนี้ อ่ะ เป็นตาเลี้ยงครับ ผู้หางัว
จัดเป็นแม่บอกเลยครับแม่นี่
ครับ ผู้ใดหางัวงามสีดีๆ สีนะครับเด้อ ราคานี้ก็พี่น้องต่อได้ครับ ส่งให้ฟรี เด็ดครับนี่เบอร์ที่ 1 เนาะ
ครับ
ครับ มาเบิ่งเบอร์ที่ 2 บาดเนี่ย เบอร์ที่ 1 ว่ามันสีเข้มแล้วบาดนี้มา
ตระกูลสีเลยครับแม่นี่
ปาด เบอร์ที่ 2 นี่ สีนี่มันสีอหย่างนี้ไหม สีเปียกบักขามเนาะ
สีเปียกบักขามเลยครับ
สีในบักขามไหมพี่น้อง เห็นไหม กายแดงซ้ำๆ เลย เม็ดสีนี่ เก็บมากคักอีหลี นี่งัวสาวบ่ครับ
งัวสาว 18 เดือนครับ
18 เดือน ท่านขึ้นท่านเขินไปเทียไป
ยังครับ
โอ้ย อายุ 18 เดือน ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกสาวช็อกโกแลตครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวช็อกโกแลตเด้อครับเด้อ มาเบิ่งท้าย
น้ำไต้บักคัก
มาเบิ่งโคนหางครับ แหม โคนหางใหญ่อวบอัดครับ เครื่องดำ ลำหางตรง นมติปิ ท่านขึ้นจักเทียไปแล้วครับเนี่ย
ยังครับ ยังบ่ทันเป็นสัตว์
18 เดือน โอ้
8 เดือน ฟันน้ำนมอยู่ครับ
เขากำลังติปิเนาะ
ครับ
ความสูงเด้ครับ
สูงก็เบียด 140 ครับ
สูงเบียด 140 แต่ว่าสีนี่เด็ดอีหลีเนาะ
ครับ สีเด็ดเลยครับ
ราคาเปิดหลายปานใดครับ
25,000 บาทครับ
25,000 ครับ อ่ะ
ครับ พี่น้อง แม่นี่สุดยอดเลยครับแม่นี่
ผู้มักสีเข้มๆ เนาะ
ครับ
แดงจัดๆ เลยครับนี่ คัก การเจ็บเม็ดสีเพิ่นน่ะ แข้งขาดีด้วยครับเด้อ
เกือบออกดำแดงคักหลาย
คอตรง เล็บสัก หน้าตาครับ มุมนี้ก็ย้อนแสงแหน่จิกหน่อย ว่าสิมาถ่ายแต่มื้อเช้านะครับ ฝนตกแฮงพี่น้อง ได้เดี๋ยวมาถ่ายช่วงแลงๆ นี่ละ ให้พี่น้องเบิ่งแดดอ่อนๆ เนาะ ถ้าแม่นแดดช่วงเที่ยงเนาะนี่เนาะ
ครับ
โอ้ แข้งขางามครับ ลำตัวดี สีนี่เด็ดอีหลีครับ งัวเกรดเงินแสนตัวนี้เนาะพรีเมียมตัวนี้
ครับผม
ต่อไปตะเกีย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ก่อนราคามัน
25,000 บาทครับ
ครับ 25,000
จูงแม่เดียวบ่อยากอายไผเลยครับแม่นี่ สีที่เข้มคัก
ส่งให้ฟรี
ครับ
ลงรถนี่ถืกใจแฮงนะครับนี่ นี่เบอร์ที่ 2 เนาะ
ครับผม
โอ้โห พี่น้อง หนาคักหนาแน่ เบอร์ที่ 3 แม่นลูกสาวพ่อใดครับนี่
ลูกสาวฮุตตันครับ
ลูกสาวของฮุตตัน อายุจักเดือนครับ
อายุสิเข้า 4 เดือน 4 เดือนครับ
ป๊าด 4 เดือน ฮุตตัน อายุ 4 เดือน คอขาเล็บเพิ่งหน่อยมึงเอา เล็บ คองามน้ำเต็นน้ำราง หนาลึก ตันเนาะ
ครับ
ขานี่ ปานเสาปูนหน้าแปดครับ ตรงซื่อเหยียดดี ไม่ตันคักตันเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก้นหางใหญ่ แผ่นหลังเปเล็ด ลำหางตรงดี
ขาซื้อคิงนิ่ง
โอ้งาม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 ว่าไงแม่นี่เนาะ
ครับ
อายุ4 เดือน
น้ำนมดีครับครับ
สูงนี่125เด้เนาะ
ครับ
เอ้ยน่าคักน่าเนี่ยพี่น้อง ก็เบิ่งแม่ครับ เป็นงูลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัว ที่สองมั้งครับนี่
เป็นลูกตัวที่สอง
ครับ
แม่เพิ่นท่านทับไปครับนี่
ผสมช็อกโกแลตได้1 อาทิตย์นี่ครับ
อ๋อแม่นี่ผสมช็อกโกแลตไว้1 อาทิตย์
ครับ
ความสูงแม่เด้ครับ
ที่ไว้ประมาณ135 30บวกหลับไปครับ 35 ได้อยู่ดอกครับพ่อครับ
แม่เอาแม่นี่แหล้วเนาะ เอา30บวกซะเนาะ
ครับ
ขึ้นไปหา35แล้วพี่น้องนมดีขาดี ให้ลูกนี่ บ้า เทียบเลยครับเครื่องดำโคนหางสวย
ให้ลูกเทพเลยครับ
เครื่องดำล่ามได้ไหมนี่เฉพาะลูกงาม เต้านมก็สวยข้อเล็บถือว่าใช้ได้แล้วครับน้ำแต่น้ำรางเห็นด้วยครับเด้อ สายน้ำนม เบอร์ที่3ครับแม่ลูก เด็ดดีครับ ลงรถไปนี่ถือใจแน่นอนเนี่ยผมว่านี่
<laughs> ให้ลูกเก่งครับครับง้อแม่นี่
คนสิมักน้ำไหลได้คมนี่เนาะ
เชื่องดีนิสัยดีทำกินเก่ง
ลูกมันเก่ง แต่การนิสัยดีราคาเท่าไหร่ครับ
29,500 บาทครับ
29,500 บาทนี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
29,500 บาทนี่พี่น้องสามารถต่อได้อีกเด้ แล้วก็ส่งฟรีอีก ถือว่าเด็ดบ่จังสี่เอาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
วัดหนาครับ จักบาทเนี่ย <laughs> ไม่ตบฟ้าตบดาจักบาทเนี่ย <laughs> หนาคักหนาแน่ไปตบดางัวโดนแล้ว หนาอีหลีที่พี่น้องนี่
หูครับ นิสัยดีครับ
ลงรถไปนี่พี่น้องเนี่ยมักเลยครับ นี่ เบิ่งลูกโฮตัน ลูกตัวที่สองเพิ่น คัก เล็บคอดีเหมือนเด้อครับบ่มีหม่องตำหนิบ่มีหม่องตีดอกครับ ถือว่าแม่นี่นี่ก็ให้ลูกเกินโตเนาะ
ครับ
ให้ลูกเทพเทพให้ลูกขั้นเทพหมดแล้วครับเนี่ย เป็นตาครับเป็นตาซื้อไปเลี้ยงครับ เบิ่งอยู่อย่างไรก็โทรมาเบอร์นี้แหละครับ ต่อรองดีอีกราคานี่ เบอร์ที่สี่ครับมาพ่อเล่ติดมันตัวนี้เนาะ
ครับผม
ลูกเพิ่นนี่ติดมันแล้วเด้เนาะ
ติดครับเล่ติดมัน
แม่กับพามันมาอยู่เด้เนาะ
ครับติดไม่เลือกมันอยู่ครับไม่เลือกลูกบวกเล่สายเหนือ
เอาครับ เล่พามันสายเนื้อครับบานเนี่ย เบอร์ที่สี่เนาะ
ครับ
โอ้ตันทะลุแม่ลูกจักเดือนครับ
ลูกเขา3 เดือนครับ2 เดือน
เป็นลูกเพศผู้เนาะ
ครับ
ลูกเพศผู้เข้า3 เดือนลูกตัวที่ใดเพิ่นครับเนี่ย
โตที่สองแล้วครับเนี่ย
ลูกเข้า3 เดือน
หรือว่าตัวแรกกับนุ่มกับท่านไล่อยู่หรอก อยู่
เป็นตัวที่สองเครื่องดำนี่ครับนี่น้ำใต้น้ำล่างมีครับติดมันด้วยครับเด้อ เล่ผ้ามันแล้วครับเนี่ย สูงกับ135ได้เนาะแม่เนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าลูกตันตัน ลูกแม่
นุ่มดีครับครับตันครับ
ตันมือกึกเลยลูกแม่ แม่ท่านทับไปครับ
ยังครับ
ยังเนาะลูกเพิ่ง 3 เดือนเนาะ
ครับผม
ลูกตัวใดเพิ่นเลยครับเนี่ย
บ่ชัดเจนคือกันครับ
เอาบ่สองกับหนึ่งเนี่ยเนาะ
ครับ
เบิ่งกะนี่ละประมาณสองแหละพี่น้องน้องกับพ่อได้ญาติปานใด
จังว่าลูกอ้วนดีเท่
ตอนนี้หลีนะลูกเนาะลูกเพชรผูด้วยครับเด้อ
ครับ เลี้ยงบ่โดนก็ได้เงินหมื่นหรอกครับแบบนี้
นี่ห้อยมักโพดห้อยเวียดเนี่ย
ครับขายง่ายครับเรื่องสายเนื้อเนี่ย
ตันตันแบบนี้ บัดนี้ราคาได้ครับ
23,000 บาทครับ
23,000 23,000นี่ต่อรองได้คือเก่าครับ
ครับ
ต่อรองได้กับส่งฟรีคือเก่า โอ้ลูกแม่ <laughs> พี่นานี่กายรีบเลยลูกเนาะ
ครับทำนุ่มดีครับ
เอาเข้าสนามนี่ญาติกัน แม่ก็ทับ
น่าเลี้ยงครับแมงสิ
แม่ก็ทับไปลูกไหนเป็นตัวแม่แล้วต่อไป เอาทับพ่อแดงน่าจะได้แดง เอ้ยลูกแม่เลยกินเลยใส่เลยพี่น้อง ตันมือกึก
ช่วงนี้
นี่ลูกเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เบอร์ที่ห้าโอ้แม่ลูกลูกแม่บัดเนี่ยสวยๆเลย อัญญะตัวนี้แม่เพิ่นน่ะ
ครับแม่ลูกCY096ครับ
ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวCY096
ครับ
ตัวลูกเพิ่นเด้ครับ
ลูกเพิ่นโค้มโตครับ
โอ้ยก็สิได้แท้ ลูกโค้มตัวพะนะพี่น้อง
หนาครับ
นม เปิ้นขาใหญ่โอ้งามงามครับ
แม่ลึก
เออได้เลิก
เกิด
คอแข้งขาเล็บดีด้วยครับเด้อ สูงนี่140อยู่หรอกเนาะ
ครับ
แม่นี่เนาะ บัดนี้ลูกโค้มตัวนี่จักเดือนแล้วครับนี่
2 เดือนครับ
ลูกได้2 เดือนนี่โค้มตัวมาด้วยครับเด้อ โอ้เพิ่นคือบ่ ทับพอพันหรอวะเนาะ
ครับ
แม่สีไหวไหม
เพราะว่าให้ แม่หนาครับครับ
หนาคอขาเล็บดี เอานี่แหละครับ
ผู้มักสายหัวโลนหนาๆด้วยครับแม่นี่
อ๋อรุ่นล้นนี่เนาะ
มันเลยเหรอครับแม่นี่
ราคาเปิดร้านไปได้ครับนี่
35,000 บาทครับ
35,000 บาทอัญญะเลยครับเด้อแม่นี่
ครับ
โคนดี
น้ำนมไข่ครับเต่าอยู่
ถ่ายก็งามครับถ่ายก็งาม เอาราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าล่ะครับ ฟาร์มนี่ ต่อรองได้ส่งฟรีอีกอ้าวถือว่าบ่แพงครับ คันต่อรองได้นี่กับส่งฟรีนี่ เด็ดเลยพี่น้อง
ตะกี้ก็หลัก5-6 หมื่น70,000พุ่นละครับ
คุณแล้วครับเนี่ยงัวทรงเนี่ย
8-9 หมื่นแล้วนานๆสิ
ทรงผม งัวทรงผมนี่ราคาดี
ครับ
ผู้เฒ่ามักหยังตัวนี้ ผมโอ้หูข้างขวาห้อยห้อยนั่นเนาะ
ครับ
ของขวาให้เพิ่นนี่นะครับว่ากันหน่อยด้วยครับเด้อเนี่ยให้ปาก อ้าวบ่ใช่ปัญหาครับ เบอร์ที่6ครับแม่ลูกลูกแม่ ลูกตันดีดี แม่ออกสีเหลืองเม็ดเข่า แม่นี่ค้นหางดีเครื่องอม นมเต่าสีสางล้างครับเต่าใหญ่ดี คอแข้งขาดีนำแต่น้ำลางย้อนโอนตนได้แม่ เขาสี บ่แหลมนะครับ เขาบ่แหลม ความสูงแม่ก็สิ 140 ถึงบ่ครับ
ครับ สูสีแล้วครับ
40 วันนี้ลูกสาวเพิ่นนี่จักเดือนครับ
ลูกสาวก็ได้ 2 เดือนครับ
ลูกสาวได้ 2 เดือน เป็นลูกตัวที่ใดครับเนี่ย
ตัวที่สองเหรอครับ
เป็นลูกตัวที่สองเนาะ แม่นลูกพ่อใดเนาะครับ
บ่ชัดเจนคือกันครับตัวนี้ แต่ว่าหนาให้ลูกงามครับ
ให้ลูกตันดีเนาะให้ลูกเขาทา
ครับ
ราคาครับ
เปิดไว้ 19,000 บาทครับ
19,000 บาท นี่ ราคามันถืกนะพี่น้อง 19,000 ในลูกแม่งามๆ นี่ไหมพี่น้อง แล้วก็ 19,000 นี่ ต่อรองได้อีกไหม บ่แม่นเอาได้พี่น้อง ต่อรองได้อีก แล้วก็ส่งให้ฟรีอีกครับ ถืกส่ำใดพี่น้องว่า <laughs> ต่อรองได้ยังส่งฟรีอีก
หนา พี่น้อง ลูกงามซ้ำ
เนี่ยลูกไหม โอ้ ลูกตันมะกอกดีดี เออ จากเขาคอกแล้วบ่ ค่ำแลงมากแล้วเนาะ ครับ คนอยากเขาคอกเด้อครับเด้อ บ่น้ำรางเพิ่นมันงามเด้อครับแม่หนุน รางสวย ตันท้ายตูนนู่นดีเด้อครับ ลูกสาวเพิ่นนี่ ครับ ชุดต่อมาครับ เบอร์ที่ 7 บ่ครับ เท่าไหร่
ครับ เบอร์ที่ 7 ครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อ แม่เพิ่นก็สิงัวไทยกลางๆ เฮานี่ล่ะ แต่ว่าให้ลูกดีครับบาดนี้
ลูกเก่งเลี้ยงง่ายครับ
อันลูกเพิ่นนี่จักเดือนแล้วครับ
ลูกก็สิ 2 เดือนกว่าๆ แล้วครับ
ลูกประมาณ 2 เดือนกว่าครับ โอ้ ลูกงาม ลูกงามเด้อพี่น้องเด้อ
เลี่ยมดีครับ งัวแม่นี่เลี่ยมดี
ให้ลูกเขาทา 2 เดือนกว่า พ่อเพิ่นเด้ครับ ฮู้บ่นี่
บ่ชัดเจนคือกันครับ
บ่ฮู้ว่าเป็นลูกพ่อใดเนาะ
ครับผม
ส่วนแม่นี่ ความสูงครับ
ประมาณ 130 บวกครับ 35 บวก
อยู่วางนี้ครับ 135 ประมาณนี้
เลี่ยมดีครับ ยืนขาแข็ง
โอ้ งามครับแม่นี่ ปานบามันเนาะ
ครับ
เบิ่งโคนหางครับเนี่ย โคนหางใหญ่ยาวครับ โคนหาง ห้อยหางติดดินนะครับเด้อ นมแหลม นมแหลม คอ ถือว่าตรงดี เล็บก็ถือว่าสักได้ น้ำรางเห็น ให้ลูกมากก็จังเห็นนี่แหละครับพี่น้อง ลูกตัวที่ใดเพิ่นล่ะครับ
ตัวแรกเลยครับ
เป็นงัวลูกแรก ราคาครับ
ราคา 23,000 บาทครับ
23,000 ครับ พี่น้อง 23,000 อยากได้ก็โทรมาครับ เบอร์นี้ล่ะ เป็นงัวแม่ลูกที่ให้ลูกงามอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อเนี่ย ราคานี้ครับ บ่ทันเอา ให้พี่น้องต่อซะก่อน พี่น้องต่อได้ถืกใจเพิ่นละค่อยเอา แล้วก็ต่อได้แล้ว ส่งให้ฟรี มันก็เลยเป็นงัวบ่แพงครับเนี่ย เบิ่งคอนี่ โอ้ หนาครับ งัวหนาตัวนี้ นี่ ชุดแม่ลูก ลูกแม่เด้อครับเด้อ โทรมาครับ โทรมา นี่ครับ โอ้ หล่อ พ่อพันธุ์หล่อๆ ตัวนี้ เบอร์ 8 พ่อพันธุ์หล่อๆ ลูกพ่อใดล่ะครับเนี่ย
ลูกฮุตตันครับ
ลูกชายฮุตตัน อายุจักเดือน
อายุ 8 เดือนครับ
8 เดือน โอ้โห ขานี่ซื่อเนาะ ขาตรงโหนกตั้ง น้ำรางองศาสวย เปิ้นขาใหญ่ครับนี่ ท้ายหนา โคนหางใหญ่ ไข่หำดำ พุ้นนะครับ เสมอดีตัว จักเดือนครับนี่
8 เดือนครับ
8 เดือน สูงหลายปานใดเนาะ
130 บวกอยู่ดอกครับ
เห็นเนาะ
ครับ
130 เนี่ยจะเห็น เอาเพื่ออยากได้พ่อพันธุ์เด้อครับเด้อ เอาไปเลี้ยงไว้ถ้าคุ้มฟอกคุ้มฝูงก็ได้เนาะ หรือใหญ่ขึ้นมากะเอาไปทับ
ครับ
เซาได้ด้วยเซาละ 5-6 พัน
เอาไปคุ้มฝูงสบายเลยครับ
เออ รถหาทับเลย พอสีเพิ่นดี ราคาใดครับ
23,000 บาทคือกันครับ
23,000 นี่บักเถิกตัวนี้นะครับนี่ 23,000 นี่ พี่น้องต่อรองได้เด้อครับ ต่อแล้วก็สิส่งให้เลยล่ะครับนี่ โอ้ บัดย่างยาวเนาะ
ครับ
ยาวหนาดิครับ วัวเถิกตัวนี้ ทั้งยาวทั้งหนาพุ้นนะ ครับ มื้อนี้มีทั้งหมดแปดเบอร์ แปดรายการ มีแต่แม่ลูกแม่งามจังซี่ครับนี่ จังโคมนี่ได้ไปนี่บ่ผิดหวังครับ นี่ครับนี่ แดงองค์ตรงเต็ง อู้ มีแต่งามครับ โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ สมซาสมลืออีหลีครับ เอ้า พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ผมอนันต์ ออนทัวร์กับหอยออด โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ สวัสดีครับ